ถ้าผมจะถามคุณหนึ่งคำถาม คำถามที่อาจจะฟังดูหนักนิดหน่อย แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งในชีวิต ถ้าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณจะทำอะไรครับ ลองหยุดคิดสักครู่นะครับ คุณจะยังไปทำงานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ไหม คุณจะยังทะเลาะกับคนรักในเรื่องเดิมๆอยู่หรือเปล่า คำพูดสุดท้ายที่คุณอยากจะบอกพ่อแม่คืออะไร แล้วความฝันที่คุณผัดผ่อนมาตลอด คุณจะทำอย่างไรกับมัน คำถามนี้ไม่ใช่การชวนให้เราเศร้าหรือกลัวนะครับ แต่เป็นคำถามที่ทรงพลังที่สุดที่จะปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ในแบบที่เราจะไม่มีวันเสียใจ
ลองทำดู Just Try It podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย และพร้อมนำไปลองทำดูได้ทันทีสำหรับในตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่ทรงอิทธิพลเล่มหนึ่ง ซึ่งชื่อของมันก็ตรงกับคำถามที่ผมเพิ่งถามไปเมื่อสักครู่ นั่นก็คือ พรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะ หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นคืออาชิตะชินุกะโมชิเรไนโดยคุณฮิซุย โคทาโร่ครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่กำลังรู้สึกหลงทาง ต้องการค้นหาเป้าหมายในชีวิต คนที่กำลังรู้สึกหมดไฟ อยากเติมความหมายให้แต่ละวันที่ตื่นขึ้นมา หรือสำหรับพวกเราทุกคนเลยครับที่รู้ตัวว่าชอบพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน กับเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต เพราะมันไม่เพียงแค่ให้แนวคิด แต่ยังให้เครื่องมือที่เราจะเอาไปสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของผู้เขียนและหนังสือเล่มนี้กันก่อน จากนั้นจะมาแกะ 4 แนวคิดสำคัญ เพื่อสร้างความเข้าใจกันแบบเต็มๆว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเปลี่ยนชีวิตคนญี่ปุ่นมาแล้วกว่าล้านคน จากนั้นในช่วงท้ายผมจะรวบรวมวิธีนำแนวคิดทั้งหมดไปลองทำดูเป็นชุดเครื่องมือที่คุณนำไปใช้ได้เลย พร้อมด้วยเรื่องเล่าที่ผมเชื่อว่าน่าจะประทับใจ และสะเทือนหัวใจของคุณผู้ฟังมากๆจากในเล่มครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางที่จะทำให้วันนี้ของเรามีความหมายมากขึ้นกว่าเดิมกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาหลัก ผมอยากจะพาทุกท่านไปรู้จักเบื้องหลังของหนังสือ และตัวผู้เขียนกันสักหน่อยครับ เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจปรัชญาที่ซ่อนอยู่ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะ ไม่ใช่หนังสือที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แต่มันเป็นหนังสือ Bestseller ที่ยืนหยัดอยู่ในใจของนักอ่านชาวญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปี และมียอดขายถล่มทลายกว่า 1 ล้านเล่ม สิ่งที่ทำให้มันอมตะขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงเทรนด์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่พูดถึงสัจธรรมความเป็นมนุษย์ที่พวกเราทุกคนต้องเผชิญ นั่นก็คือ ความตายและเวลาชีวิตที่มีอยู่อย่างจำกัด หัวใจของหนังสือเล่มนี้คือการใช้ 27 คำถามที่ออกแบบมาอย่างเฉียบคม เพื่อกระตุ้นให้เราได้สำรวจจิตใจของตัวเอง และค้นพบคำตอบว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงในชีวิตของเรากันแน่ ในยุคสมัยที่พวกเราถูกถาโถมด้วยข้อมูล และทางเลือกที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องไลฟ์สไตล์ หรือแม้แต่จะดูอะไรใน Netflix คืนนี้ก็ตามหัวเราะหลายครั้งเราตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า analysis paralysis คือคิดวิเคราะห์เยอะเกินไป จนสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนยาถอนพิษของสภาวะนั้นครับ มันมอบฟิลเตอร์ หรือตัวกรองที่ทรงพลังที่สุดให้กับเรา นั่นคือเวลา มันบังคับให้เราต้องจัดลำดับความสำคัญอย่างเฉียบพลันว่า ถ้าเวลามีจำกัดจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราจะเลือกทำและอะไรคือสิ่งที่เราจะปล่อยทิ้งไปโดยไม่เสียดาย ทีนี้มาดูที่ผู้เขียนกันบ้างครับ คุณฮิซุโยะโคทาโร่ไม่ใช่นักเขียนธรรมดาทั่วไป แต่เขามีพื้นฐานเป็นที่ปรึกษาด้านจิตวิทยาที่ได้รับการรับรอง ปรัชญาหลักในการทำงานของเขาคือ ถ้ามุมมองของคุณเปลี่ยน ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยน ซึ่งสะท้อนออกมาในหนังสือเล่มนี้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เขาไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนการกระทำของเราจากภายนอก แต่เขาพยายามมอบเครื่องมือเพื่อให้เราเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิตจากภายใน นอกจากงานเขียน เขายังมีช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Famous Words Therapy ที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนอีกด้วยครับ แสดงให้เห็นว่าเขาเชี่ยวชาญในการย่อยเรื่องจิตวิทยาให้เข้าถึงง่ายจริง ๆ และเมื่อเราดูผลงานอีกเล่มหนึ่งของเขาที่แปลไทยคือ ปรัชญาความสุขไม่มีวันหมดจากหมู่บ้านแอฟริกา เราก็จะเห็นแก่นความคิดที่สอดคล้องกัน นั่นคือการกลับไปหาความสุขที่เรียบง่าย การให้คุณค่ากับปัจจุบันขณะ และการเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้าง ถ้าให้สรุปหัวใจของหนังสือเล่มนี้ในประโยคเดียวมันคือ จงใช้การตระหนักรู้ว่า พรุ่งนี้อาจไม่มีจริง มาเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อให้เรากล้าใช้ชีวิตในวันนี้ อย่างเต็มที่และซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองที่สุด เพื่อที่จะไม่เสียใจในภายหลัง เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้กันแล้ว ต่อไปเราจะมาแกะ 4 แก่นความคิดสำคัญ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาลกันครับ แนวคิดที่ 1 ใช้ความตายเป็นสวิตช์ชั้นยอด แนวคิดแรกนี้อาจจะฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่หนังสือเล่มนี้มอบให้เรา นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความตายครับ โดยปกติแล้วเวลาเรานึกถึงความตาย เราจะนึกถึงความสูญเสีย ความน่ากลัว หรือจุดจบ แต่คุณโคทาโร่บอกว่า ให้เราลองมองมันใหม่ ให้มองว่าความตายคือสวิตช์ชั้นยอด หรือ Master Switch ที่จะปลุกให้เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโหมดประหยัดพลังงาน เรามักจะคิดว่า เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ พรุ่งนี้ยังมี เอาไว้ก่อน ความคิดแบบนี้ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งในการทำสิ่งที่รัก การบอกรักคนที่เรารัก หรือการขอโทษใครสักคน แต่ทันทีที่เรากดสวิตช์ที่ชื่อว่าความตายนี้ลงไป ตระหนักขึ้นมาจริง ๆ ว่าเวลาของเรากำลังนับถอยหลังอยู่ทุกวินาที โหมดชีวิตของเราจะเปลี่ยนจากโหมดประหยัดพลังงานเป็นโหมดเต็มประสิทธิภาพทันที ในทางจิตวิทยา นี่คือการใช้หลักการของความขาดแคลนครับ อะไรก็ตามที่มีอยู่อย่างจำกัด เราจะเห็นคุณค่าของมันมากขึ้น เวลาในชีวิตก็เช่นกัน การตระหนักว่ามันมีอยู่จำกัด จะทำให้เราเลิกใช้มันไปกับเรื่องไร้สาระ ความกังวลเล็กๆ น้อยๆ หรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น แล้วหันมาทุ่มเทให้กับสิ่งที่เป็นแก่นสารของชีวิตจริง ๆ หนังสือไม่ได้บอกให้เราไปนั่งจ้องมองความตายครับ แต่ใช้วิธีตั้งคำถามที่แยบยลเพื่อกดสวิตช์นี้ให้เรา เช่นคำถามที่ว่า หลังจากนี้ไป คุณจะได้ชมดอกซากุระอีกกี่ครั้ง หรือความกลัดกลุ้มที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ จะยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่หรือไม่ หากนี่เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คำถามเหล่านี้มันทรงพลังมากนะครับ เพราะมันบังคับให้เราซูมเอาออกมาจากปัญหาเฉพาะหน้า แล้วมองภาพรวมของชีวิตในสเกลที่ใหญ่ขึ้นทันที เรื่องที่เคยดูเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย อาจจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับเวลาชีวิตที่เหลืออยู่ นี่แหละครับ คือการทำงานของสวิตช์ชั้นยอด และเมื่อเราได้กดสวิตช์นี้แล้ว เราก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่มันยังฉุดรั้งเราไว้อยู่ล่ะคำตอบก็คือ กำแพงที่มองไม่เห็น ที่เราสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่แนวคิดที่ 2 ครับ แนวคิดที่ 2 ปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัด หลังจากที่เราเปิดสวิตช์พร้อมลุยแล้ว ด่านต่อมาที่เราต้องเจอคือการทลายกำแพงที่ขวางเราไว้ครับ ซึ่งกำแพงที่ว่านี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น แนวคิดนี้คือการปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัด หรือกฎเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวครับ เราทุกคนต่างมีกรอบความคิดบางอย่างที่จำกัดการกระทำของเราอยู่ เช่น เราอายุเท่านี้แล้วเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ไม่ได้หรอก เราไม่เก่งพอที่จะทำสิ่งนั้น ถ้าทำแบบนี้คนอื่นจะมองเราว่ายังไง หรือต้องวางมาดดีๆ ไว้ก่อน เดี๋ยวคนอื่นไม่นับถือ คุณโคทาโร่บอกว่าความกลัวเหล่านี้แหละครับคือโซ่ตรวนที่ล่ามเราไว้ไม่ให้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการจริง ๆ เรากลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะดูเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น จนสุดท้ายเราก็เลือกที่จะอยู่ใน safe zone ไม่กล้าทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง และเมื่อมองย้อนกลับไปในวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การปลดปล่อยตัวเองจึงหมายถึงการให้การอนุญาตกับตัวเองครับ อนุญาตให้ตัวเองได้ลองผิดลองถูก อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดคือ อนุญาตให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตตามเสียงของหัวใจมากกว่าเสียงของความคาดหวังจากคนอื่น
ในหนังสือมีประโยคที่ผมชอบมากครับ เขาบอกว่า การปล่อยให้คนอื่นหัวเราะเราบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าเรามัวแต่ตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเองมากเกินไป จนไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำ สุดท้ายเราก็จะมานั่งเสียใจอยู่ดี ประโยคนี้มันเหมือนเป็นการปลดล็อกครั้งใหญ่เลยนะครับ มันบอกเราว่าไม่เป็นไรเลยที่จะเปิ่น ไม่เป็นไรเลยที่จะพลาด ขอแค่เราได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองก็พอ หนังสือยังท้าทายเราด้วยคำถามแรงๆ อย่างเช่น หากต้องตายในอีกครึ่งปี คุณจะลาออกจากงานที่ทำอยู่หรือไม่ คำถามนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนลาออกนะครับ แต่มันกระตุกให้เราถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันใช่สิ่งที่เราอยากจะอุทิศเวลาชีวิตอันมีค่าของเราให้จริงหรือเปล่า เมื่อเราทลายกำแพงและกล้าที่จะไล่ตามความฝันแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าความสุขรอเราอยู่ที่เส้นชัย แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกเราว่า เราอาจจะมองผิดจุดมาตลอด ซึ่งนี่คือแนวคิดที่ 3 ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีมองหาความสุขของคุณไปเลยครับ
แนวคิดที่ 3 ค้นหาความสุขในสิ่งธรรมดา เรามักถูกสอนให้เชื่อว่า ความสุขเป็นเหมือนรางวัลที่รออยู่ปลายทางของการทำงานหนัก แต่แนวคิดที่ 3 นี้จะชวนเรามาเปลี่ยนมุมมองใหม่ทั้งหมดครับ นั่นคือการค้นหาความสุขในสิ่งธรรมดา คุณโคทาโร่เสนอว่า วันธรรมดาธรรมดาแต่ละวันที่ผ่านไปอย่างเรียบง่ายนี่แหละ คือแก่นแท้ของความสุข ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ตอนที่เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายใหญ่ ๆ ได้ ไม่ใช่ตอนที่ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือซื้อรถคันใหม่ แต่คือความสุขอุ่นๆ ที่แทรกซึมอยู่ในทุกขณะของชีวิตประจำวันที่เรามักจะมองข้ามไป มันคือความสุขจากการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว คือความสุขจากการได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก คือความสุขจากการได้เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่การได้นั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว นี่คือการเปลี่ยนจากการมองหาความสุขที่เป็นเหตุการณ์ event based happiness มาเป็นการชื่นชมความสุขที่เป็นสภาวะ state based happiness ซึ่งมันยั่งยืนและอยู่กับเราได้ตลอดเวลา ในทางจิตวิทยา นี่คือการฝึกฝนการเจริญสติ mindfulness และความกตัญญูรู้คุณครับ คือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะโหยหาสิ่งที่ยังไม่มี หนังสือชวนให้เราตั้งคำถามว่า ช่วงเวลาไหนในชีวิตเราที่มีความสุข หลายคนเมื่อตอบคำถามนี้ จะนึกถึงช่วงเวลาเรียบง่ายกับคนใกล้ชิด จากนั้นหนังสือก็จะถามต่อว่า แล้วเราจะมีวิธีไหนเพิ่มเวลาเหล่านั้นได้บ้าง มันคือการเปลี่ยนจากการไล่ตามความฝันที่อยู่ไกลตัว มาเป็นการใส่ใจและขยายเวลาให้กับความสุขที่มีอยู่แล้วตรงหน้า หนังสือยังบอกอีกว่า การมีชีวิตอยู่คือปาฏิหาริย์ การที่เรายังมีลมหายใจ ยังมองเห็น ได้ยิน ได้พูดคุยกับคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว การตระหนักถึงคุณค่าของช่วงเวลาธรรมดาธรรมดากับคนสำคัญนี่เองครับ ที่นำเราไปสู่ข้อสรุปสุดท้ายที่เร่งด่วนและสำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้ แนวคิดที่ 4 อย่าผัดวันประกันพรุ่ง โดยเฉพาะกับความรัก และแล้วเราก็มาถึงแนวคิดสุดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนบทสรุปที่กระตุ้นให้เราต้องลงมือทำทันที นั่นคือ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแสดงความรู้สึกดีๆ ต่อคนสำคัญครับ นี่คือการนำทุกแนวคิดมารวมกัน แล้วเปลี่ยนเป็นการกระทำครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์ความตาย ทลายกำแพง และเห็นคุณค่าของความสุขรอบตัวแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำคือ ลงมือทำทันที เพราะคำว่าเดี๋ยวก่อน คือศัตรูตัวฉกาจของชีวิต ที่จะไม่ทำให้เราเสียใจภายหลัง หนังสือเน้นย้ำเป็นพิเศษว่าสิ่งที่เราไม่ควรผัดผ่อนมากที่สุด คือการแสดงความรัก ความห่วงใย ความขอบคุณ หรือการขอโทษต่อคนที่เรารักครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า เราหรือเขาจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหน โอกาสในการพูดคำว่า รัก หรือขอบคุณในวันนี้ อาจไม่มีอีกแล้วในวันพรุ่งนี้ มันคือการใช้ชีวิตโดยตั้งอยู่บนความคิดว่า นี่อาจเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าคิดว่านี่คือการคุยกับพ่อแม่ครั้งสุดท้าย เราจะคุยกับท่านอย่างไร ถ้าคิดว่านี่คือการกอดคนรักครั้งสุดท้าย เราจะกอดเขาแน่นแค่ไหน ความคิดนี้จะเปลี่ยนคุณภาพของทุกการกระทำและความสัมพันธ์ของเราไปอย่างสิ้นเชิงครับ หนังสือพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่า ไม่มีอะไรต้องเดี๋ยวก่อน ยิ่งการจะบอกรักหรือทำดีกับพ่อ แม่ พี่น้อง คนรัก หรือเพื่อน เพราะจะรู้ได้อย่างไรว่า เราหรือพวกเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน มันคือการเรียกร้องให้เราเปลี่ยนจากความคิดมาสู่การกระทำที่จับต้องได้ทันที อย่ารอให้ถึงวันเกิดหรือวันพิเศษถึงจะแสดงความรู้สึกดีๆ แต่จงทำให้ทุกวันเป็นวันที่เราได้ส่งต่อความรักและความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน เพราะนั่นคือสิ่งที่จะคงอยู่ในความทรงจำและเป็นสิ่งเดียวที่จะไม่ทำให้เราต้องเสียใจเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็ตาม
หลังจากที่เราได้เข้าใจแนวคิดหลักทั้ง 4 ข้อกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของช่องเรา นั่นคือการนำไปลองทำดูครับ ผมได้สรุปขั้นตอนที่นำไปใช้ได้จริงจากแต่ละแนวคิด มาให้เป็นชุดเครื่องมือเริ่มต้นดังนี้ครับสำหรับแนวคิดเรื่อง ใช้ความตาย เป็นสวิตช์เชนยอด ลองทำดู 1. ใช้ฟิลเตอร์วันสุดท้าย ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรที่ลังเล หรือก่อนจะหัวเสียกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เรื่องนี้ยังสำคัญอยู่ไหม หรือฉันจะยังทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ใช้คำถามนี้ช่วยจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวันครับ ลองทำดู 2. เขียนบันทึกถึงตัวเองในอนาคต ลองเขียนจดหมายสั้นๆ ถึงตัวเองในอีก 10 ปีข้างหน้า บอกเล่าถึงความฝัน และสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ มันจะช่วยเตือนให้คุณตระหนักถึงเวลาที่ผ่านไปครับ สำหรับแนวคิดเรื่องปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัด ลองทำดู 1. แหกกฎของตัวเอง 1 ข้อ ลอง list กฎเกณฑ์หรือความเชื่อที่จำกัดตัวเองออกมา เช่น ฉันไม่กล้าพูดในที่ประชุม ฉันต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม แล้วเลือกมันหนึ่งข้อที่คุณจะลองแหกกฎในสัปดาห์นี้ดูครับ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก็ได้ สำหรับแนวคิดเรื่องค้นหาความสุขในสิ่งธรรมดา ลองทำดู 1. สร้างขวดโหลแห่งปาฏิหาริย์ทุกคืนก่อนนอน ให้เขียนสิ่งดีๆ หรือเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ทำให้คุณมีความสุขในวันนั้น ใส่กระดาษเล็กๆ แล้วหยอดลงในขวดโหล พอสิ้นเดือนลองเอามาอ่านดู คุณจะทึ่งว่าในแต่ละวันมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นมากมายแค่ไหน ลองทำดู 2. มื้ออาหารแห่งสติ ในหนึ่งมื้อของวัน ลองปิดทีวี วางมือถือ แล้วจดจ่อกับการกินอย่างเต็มที่ รับรู้รสชาติ กลิ่น และสัมผัสของอาหาร ขอบคุณอาหารมื้อนั้น มันจะเปลี่ยนมื้อธรรมดาให้พิเศษขึ้นมาทันที สำหรับแนวคิดเรื่องอย่าผัดวันประกันพรุ่ง ลองทำดู 1. ส่งข้อความขอบคุณแบบไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้เลยครับ ลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรู้สึกขอบคุณ แล้วหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ข้อความสั้นๆ ส่งไปหาเขา บอกเขาว่าคุณขอบคุณสำหรับเรื่องอะไร โดยไม่ต้องรอโอกาสพิเศษใด ๆ สำหรับคนไทยอย่างเราๆ ที่มักจะมีนิสัยเกรงใจ จนบางครั้งไม่กล้าแสดงความรู้สึก หรือคิดว่าเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้ การลองทำดูข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยครับ การโทรหาพ่อแม่เพื่อถามไถ่สารทุกข์สุข โดยไม่มีเหตุผล การซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ไปฝากเพื่อนร่วมงาน หรือการพูดชมเชยในครอบครัวอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้คือการกระทำเล็กๆ ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในความสัมพันธ์และความรู้สึกของเราได้เลยครับ
นอกเหนือจากแนวคิดและวิธีการดีๆ แล้ว ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ผมอ่านแล้วประทับใจมาก และอยากจะนำมาแบ่งปันเป็นพิเศษเลยครับ มันเป็นเรื่องเล่าที่สรุปหัวใจของหนังสือทั้งเล่มไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องราวนี้พูดถึงความใฝ่ฝันของเด็กๆ ที่อยู่ในตึกผู้ป่วยโรคมะเร็งครับ เมื่อถูกถามว่าพวกเขาฝันอยากจะทำอะไรคำตอบของเด็กๆ ไม่ใช่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ไม่ใช่การเดินทางรอบโลก หรือการเป็นเศรษฐี แต่ความฝันของพวกเขาคือ อยากไปกินราเมงกับพ่อแม่ อยากกลับบ้าน และอยากโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นความฝันที่เรียบง่าย แต่สำหรับพวกเขา มันคือสิ่งที่อาจจะไม่มีวันเป็นจริง เรื่องเล่านี้มันสะเทือนใจและทรงพลังมากนะครับ เพราะมันตอกย้ำให้เราเห็นว่าชีวิตประจำวันที่แสนธรรมดาของเรา ที่เราอาจจะบ่นว่าน่าเบื่อหรือไม่ได้ดังใจ แท้จริงแล้วมันคือปาฏิหาริย์และเป็นความฝันสูงสุดของใครอีกหลายคน การที่เรายังได้กินข้าวกับครอบครัว การที่เรายังมีบ้านให้กลับ และการที่เรายังมีวันพรุ่งนี้ให้ตื่นมาใช้ชีวิตต่อ ทั้งหมดนี้คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว เรื่องเล่านี้เชื่อมโยงกลับมาหาเราทุกคนครับ มันกระซิบถามเราเบาๆว่า เรากำลังใช้ปาฏิหาริย์ที่เรามีอยู่ในมืออย่างคุ้มค่าแล้วหรือยัง เราได้ชื่นชมความสุขธรรมดาธรรมดาที่เรามีอยู่แล้วหรือยัง ก่อนที่วันหนึ่ง เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกต่อไป
และนั่นก็คือสาระสำคัญจากหนังสือพรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะนะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเราก็คือ การตระหนักว่าชีวิตมีจำกัด และพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง คือพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะทำให้เรากล้าใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่ และมีความหมายที่สุด เพื่อที่จะไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง สำหรับใครที่ฟังแล้วมีไฟ จากขั้นตอนทั้งหมดที่เราคุยกันไปในวันนี้ ผมอยากให้คุณเลือกสิ่งที่ทำได้ง่ายและเล็กที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง มาเริ่มลองทำดูภายใน 24 ชั่วโมงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบมือถือขึ้นมาแล้วส่งข้อความขอบคุณใครสักคนทันที หรือคืนนี้ก่อนนอน ลองจดสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ลงในสมุดสักหนึ่งอย่าง เลือกอะไรก็ได้ที่เล็กที่สุดแล้วเริ่มเลย ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือ พรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะ ไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีก1ปีข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง จำไว้นะครับว่าการฟังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้น เมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมาจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในตอนนี้ และคิดว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องลองทำดู Just Try It พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากหนังสือเล่มต่อไป สำหรับหนังสือพรุ่งนี้อาจตายก็ได้นะเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วปิ๊งที่สุด และอยากจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนเลย และแน่นอนมีหนังสือเล่มไหนอีกบ้าง ที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วอย่าลืมนะครับว่าทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ